สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการตอนแต่งเพลงรวดเดียวเลย นะทำให้ครบทุก step ขั้นตอนเลยนะครับ ก็คือเราจะให้ Gemini แต่งเพลงให้ แล้วจะให้ Suno ร้องเพลงให้ฟังนะครับ ใส่เสียงใส่ทำนองให้ เราลองมาดูกันนะครับ search หาคำว่า Gemini นะไปช้าๆนะครับ สไตล์ครูวัยเก๋านะครับ ก็คลิกเข้าไปนะฮะ แล้วก็ลงคลิกที่ลงชื่อเข้าใช้ ใครไม่ทันบอกนะครับ แล้วก็เลือก Gmail ของเรา เข้าไปคลิกถัดไป อันนี้เราสมัครไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่สมัครก็ลองสมัคร เดี๋ยวผมจะให้เขียนพร้อมตรงนี้อันนี้มีเยอะแยะละลองอีกทีสักรอบนะ ช่วยเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ช่วยแต่งเพลง ครู วัยเก๋า อ่าช่วยวัยเก๋าที่ สอน ที่นอกจากจะบอกใบบอกนิดนึงก็แล้วกันที่นอกเหนือจาก จะสอนลูกศิษย์ แล้วยัง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ กับ เรียนรู้กับ คนทั่วไป อีกด้วย อ่าบอกสักหน่อยตอนนี้ตอนคราวที่แล้วผมใส่บอกว่าให้พิมพ์ชื่อช่วยแต่งเพลงครูวัยเก๋าเขาแต่งให้แต่นี้เราลอง บอกใบ้ให้เขาสักนิดหนึ่งนะครับ บอกเพิ่มเนื้อหาเพิ่มเติมให้หน่อยแล้วก็คลิกส่ง แล้วเราก็รอสักครู่ ครูวัยเก๋าไม่ได้เก๋าแค่ชื่อแต่เก๋าด้วยประสบการณ์ผ่านร้อนอ่า ไม่ได้หยุดนิ่งไม่หวังสิ่งตอบแทนโอ้ตรงมากเลยครับ เป็นสังคมเรียนรู้ห้องเรียนสู่ชุมชนโอ้โห ยอดเยี่ยมมากวัยเก๋าไม่ได้แปลว่าแก่ แต่แปลว่ามีประสบการณ์ <laughs> เอาละเอาละนะครับเดี๋ยวก็ขอก๊อปก่อน ขอก๊อปเพลงไว้นะครับอ่าแล้วก็ก๊อปไว้ แล้วเราก็ไปวางใน Microsoft Word นะเซฟไว้สักหน่อยก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็ ทีนี้เราก็จะไปเข้าสู่ของ อีกตัวหนึ่งตรงนี้เราออกไปเลยก็ได้นะครับ คลิกนะครับแล้วก็ออกจากระบบไป เราก็เอาเข้าใหม่นะครับเราก็ไปที่ Google ใหม่ นะเข้าหา Suno มีสุดยอด เอ ไอ ในเรื่องของแต่งเพลงละ นะครับแล้วก็คลิกที่ Suno อีกครั้งหนึ่ง ครับตอนนี้ เราก็ต้องเข้าก่อนนะครับ คลิกที่ create นะมี home create library นะครับ คลิกที่ create แล้วเดี๋ยวเขาจะให้เราลงทะเบียน เดี๋ยวเราค่อยๆลงก็แล้วกันนะครับ เราก็คลิกตัวนี้แล้วก็ Ctrl V อ่าเอาเนื้อเพลงลงไปเลยนะครับ แต่ทีนี้เขาจะให้เพลงสั้นๆเนาะ มันเกิน เดี๋ยวเราเอาใหม่นะครับเดี๋ยว อ่าพอเราเข้ามาสู่ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราคลิกที่ Custom Mode นะ นะเพราะว่าถ้าเราสมมติถ้าเราไม่คลิก Custom Mode นะพอเราคลิกตัวนี้มันจะสั้นนิดเดียวนะครับ เนื้อเพลงก็จะได้สั้นอ่านะ เดี๋ยวเราก็เอาลบออกไปก่อนเนาะ ครับลบออกไปก่อน แล้วเราคลิกที่ Custom Mode ตัวนี้ อืม แล้วเราก็วาง ตรงนี้นะแล้วเราก็วางไป นะครับ อืม โอเคนะครับ พอได้นะ เดี๋ยวตัดช่วง ลองจัดช่วงคอรัสออกไปก็แล้วกันนะเพราะถ้าคอรัสจะจะยาว อันนี้อันนี้เป็น เป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่ง เราสามารถแต่งแต่งก็ปรับเปลี่ยนไม่ได้นะครับ สมมติว่าผมไม่เอาคอรัสนะ หรือหรืออันนี้ไม่เอาเวอร์ชันตรงนี้ไม่เอา เรามาตัดได้เนาะ
เปลี่ยนความคิดกับคนทั่วไป
แต่เรา เก่าไม่ได้เนี่ยชอบตรงนี้เอง แต่คอรัสนี้เรา คอรัสเราเอาท่อนเดียวพอ เนาะ เราก็มาปรับเปลี่ยนได้นะครับ ให้มันพอดีกับเวลา ครับ เปลี่ยนเป็น music ใหม่ แล้วดูท่าทางมันจะ ไม่ work กันละ use random เปลี่ยนเป็น power pop ลองดูนะครับ create ไป แล้วเราปรับแต่งได้ไม่เป็นไรนะครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองอันนี้อันที่สองนะ
ครูวัยเก๋าไม่ได้เก๋าแค่ชื่อ แต่เก๋าด้วยประสบการณ์ผ่านเรื่องราวสอนศิษย์ด้วยใจรักและเมต
อ่าได้ได้ใช้ได้
ความรู้แบ่งปันมันไม่ฟังสิ่งตอบแทนครูวัยเก๋าไม่ได้หยุดนิ่งเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอแลกเปลี่ยนความคิดกับคนทั่วไป สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ร่วมกัน รวมกันและกันกันเชื่อ
โอเค ได้ได้ได้นะครับ พอเสร็จแล้วพอเราปรับแต่งอะไรเรียบร้อยเนาะ นะครับ เราก็มานี่เลย เราก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ เราคลิกที่เริ่ม คลิกตรงนี้นะ จุดสามจุดนะครับ แล้วคลิกคำว่าดาวน์โหลด ปึ๊บ ดาวน์โหลดก็จะมีแบบจะเป็นวิดีโอก็ได้นะ เป็นเสียงเราบอกเอาเป็นเสียงอย่างเดียวพอ นะครับ เป็น audio เสียงจะเป็น เอ็ม พี สาม แล้วเดี๋ยวเราอาจจะเอาเนี้ยไปทำใน Canva นะครับ หรือในตัวตัดต่ออื่นทำเป็นไฟล์วิดีโออีกทีก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราผมลองฟังอันนี้ดูอีกทีสิ
ครูวัยเก๋าไม่ได้เก๋าแค่ชื่อแต่เก๋าด้วยประสบการณ์
เขาจะให้มาสองเวอร์ชันเนาะ
ผ่านร้อนผ่านหนาวสอนศิษย์ด้วยใจรักและเมตตา
เราชอบอันไหนเดี๋ยวเราก็ ก็ดาวน์โหลดตัวนั้น
มอบความรู้แบ่งปันด้วยปันไม่หวังสิ่งตอบแทน
โอเค ผมเอานี้ อ่า จะเอาทั้งสองอันก็ได้นะ ดาวน์โหลดเป็นอะไร
ครูวัยเก๋าไม่ได้เก๋าแค่ชื่อแต่เก๋าด้วยประสบการณ์ผ่านร้อน
Audio ก็ได้นะครับ เราเปิดออกเป็น Audio ก่อน แล้วเดี๋ยวผมก็ แล้วก็ดาวน์โหลดเป็นวิดีโออีกทีด้วยนะครับ เราดาวน์โหลดเป็นวิดีโอด้วย ทำสองอย่างเลยนะครับ ก็ได้ อ่า ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว โอเคครับ เราก็ ไปคลิกที่ Suno ตัวนี้เนาะ อ๋อ นี่ครับ ต้องย่อ ต้องย่อให้เล็กนิดนึงก่อนเนาะ นะครับ ให้เห็นรูปของเราเนาะ นะครับ แล้วก็ใส่เอานะครับ เดี๋ยวนะการออกเนาะ ถ้าเรามองต้องหาตัวที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับ คลิกรูปโปรไฟล์แล้วก็ใส่เอาออก ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ลองไปฟัง ลองไปฟัง อีกทีนะเราเดี๋ยวเราฟังที่เราดาวน์โหลดไว้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ดาวน์โหลด อ่า เดี๋ยวเรา อันนี้เป็น เป็นไฟล์วิดีโอเนาะ อันนี้เป็นไฟล์เสียงนะครับ เอาไฟล์วิดีโอก็แล้วกัน
ครูวัยเก๋าไม่ได้เก๋าแค่ชื่อแต่เก๋าด้วยประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวสอนศิษย์ด้วยใจรักและเมตตา มอบความรู้แบ่งปันด้วยปันไม่หวังสิ่งตอบแทนครูวัยเก๋าไม่ได้หยุดเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอ แลกเปลี่ยนความคิดกับคนทั่วไปสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ร่วมกัน ครูวัยเก๋าไม่ได้หยุดเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอ แลกเปลี่ยนความคิดกับคนทั่วไปสร้างสังคมแห่ การเรียนรู้ร่วมกัน วัยเก๋าไม่ได้แปลว่าแก่แต่แปลว่ามีประสบการณ์สอนให้ลูกศิษย์รู้จักคิด รู้จักแก้ปัญหา เป็นพลเมืองที่ดี ของชาติ ครูวัยเก๋าเป็นดังแสงเทียนส่องนำทางให้ลูกศิษย์ก้าวเดินทางที่ดี ของสังคม สมควรได้รับการยกเชิดชู ครูวัยเก๋าเป็นดังแสงเทียนส่องนำทางให้ลูกศิษย์ก้าวเดินเป็นแบบอย่างที่ดี ของสังคม สมควรได้รับการยกเชิดชู
เป็นไงบ้างครับ การแต่งเพลงโดยใช้ Gemini ในการแต่งเพลงครูวัยเก๋าเราก็บอกเนื้อหาสักนิดนึง นะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ครูวัยเก๋าอย่างเดียวเนี่ยบางที เนื้อเนื้อเพลงอาจจะเป็นลูกศิษย์อย่างเดียว แต่นี่ถ้าเรา มีวัตถุประสงค์อย่างอื่นด้วยเช่นแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคนโดยทั่วไปเราก็เติมให้เขาไปหน่อย แล้ว Gemini ก็แต่งให้สุดยอดมาก แล้วเราก็เอาเนื้อเพลงเนี่ยไปใส่ใน Suno นะครับพอไปใส่ใน Suno เนี่ยเราก็ตัดบางส่วนออกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเพลงยาวไปเนี่ย Suno ก็อาจจะให้แค่ประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆแค่นั้น นะครับ แล้วก็ เราก็ไปเลือกเพลงจนพอใจ ถ้าไม่พอใจเราก็เจนใหม่เลือกนะครับ พอเราพอใจเสร็จแล้วเราก็ดาวน์ทั้งได้ทั้งเสียงด้วยทั้งวิดีโอด้วย เป็นไงครับ พอได้นะ เดี๋ยวผมจะเอาเพลงเนี้ยไปทำ music ใน Canva อ่า ถ้าใครถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ พบกันตอนหน้านะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ เอาเนื้อเพลงไปใส่ใน Canva ทำมิวสิกวิดีโอกันนะครับ สวัสดีครับ